เก้าอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ อยู่ที่พักแล้วหาดอะไรอะ
หาดสวนสน
สวนสนนะคะที่ระยองฮี ข้างๆเป็นสอนรามค่ะ
น่ารักวะ
ส่วนข้างซ้ายเป็น บุบบี้ค่ะ
แล้วซูมไงวะ
แล้วอีกคนก็โดมี่ค่ะ โดม ยื่นหน้ามาหน่อย ค่ะตอนนี้อยู่ในที่พักแล้วเป็นห้องรวมหมดเลยอะโคตรใหญ่แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นปะ โอ้ ตอนนี้นะคะมีผู้ชายคนหนึ่ง นอนกลนอยู่ด้วยแหละ กลนไม่เกรงใจใครเลย อยากเห็นหน้าปะเดี๋ยวพาไปให้ดู ไม่เอาอ่ะกลัวเขาเตะว่ะ เอาเป็นว่าเขากลนเสียงดังมากอ่ะ ไปดีกว่านอนแล้วบ๊ายบาย